ร่วมสนุกได้เข้ามามีส่วนร่วมของฟิวเจอร์พาร์ค
นี่
นานๆแล้วก็ขอให้ ขายดีเหมือนเทน้ำเทท่าครับรวยรวยรวย
ค่ะ และ
ครับผม
โอ้
ขอให้ มีคนมีแฟนคลับของผมมาเดินฟิวเจอร์พาร์คเยอะๆนะครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยๆครับผมมีหลายสาขาไปเปิดอยู่ขอนแก่นด้วยนะครับ
จะไปเดิน
ฟิวเจอร์พาร์ค
พี่ว่ามานี่ง่ายกว่าไหม
โอเค
และสุดท้ายน้องเจมส์
ครับก็ ฟิวเจอร์พาร์คนะครับคนก็เดินเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนต้องร่ำรวยอยู่แล้วก็อยากให้ฟิวเจอร์พาร์คร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับขอบคุณครับ
สาธุ
โอ้น่ารักมากๆเลยเวทีนี้ถือว่าได้เป็นเวทีแรกเลยหรือเปล่าหลังจากที่ออกจากบ้านมาคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไหม
เหมือนการทำขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรก
เหมือนที่คอนเสิร์ตแรกจากประมาณอาทิตย์กว่าๆถือว่าเป็นเวทีแรกเลยนะคะวันนี้แฟนเพลงมากันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวดังนั้นขอพูดคุยกันแบบเจาะลึกนิดหนึ่ง
ตื่นเต้นมากค่ะ
เริ่มจากหนุ่มๆก่อนเราไปยืนข้างๆน้องเจมส์ น้องเจมส์ ความสุขของคนแก่นะ น้องเจมส์อยากทราบจังเลยว่าสูง
ครับ
ใหญ่ ตัวใหญ่แบบนี้ สเปคสาวเป็นยังไงจ๊ะ
ครับชอบผู้หญิงขาวๆตาโตๆครับ
พี่ก็ขาวนะ ตาโตตาโต
ผมยาวๆ
ผมยาวโอเคค่ะ
สเปคเลยเนี่ยสเปคเลย
แก่ไหมแก่ไหม
ไม่แก่ครับ
ไม่แก่โอเคจบไป ชอบสเปคแบบนี้
ครับ ครับผม
มีแฟนหรือยังจ๊ะ
ยังไม่มีครับ
ตอนนี้แสดงว่าว่างเปิดรับสมัครไหม
ไม่เปิดครับ
ไม่เปิดเปิดมีแค่เฉพาะแฟนคลับใช่ไหมั
คร บ
สเปคน้องเจมส์มาถึงน้องเฟรม
ผม
สเปคเป็นยังไงบ้างคะ
สเปคผมนะครับ อ้วนล่ำดำสูงเราเล่น สเปคผมยังก็ขอให้คุยกันรู้เรื่องก็พอครับเพราะผมคุยกับคนไม่รู้เรื่อง ครับ
พี่คุยรู้เรื่อง
ครับอ๋อจริงเหรอครับโอ้
ใช่ เดี๋ยวเพี้ยนด้วยเบอร์บัญชีเลยมองหน้า
เป็นเบอร์โทรศัพท์ก็เราเล่น
อ่ะน้องแฟนไปแล้วมาถึงอีกหนึ่งน้องไทยค่ะ
ครับ
สเปคสาว
โสดจริงจริงใจนิสัยดีครับ
โอ้
มาถึงสเปค
ชอบอ่ะ
น่าจะมีว่า
โส ด จริง
จริง
จริงใจ
จริงใจ
นิสัย
นิสัยดี
โอ้เกือบครบว่ะ
ไม่ขี้ขโมยนะครับ ครับ
แหมสเปคน่ารักมากๆเลยมีใครตรงนี้ตรงสเปคบ้างไหมมีไหม ฝั่งโน้นยกมือใหญ่เลย
ขอบคุณครับ
ข้ามไปมาสาวบ้างฝั่งนี้น้องดิว
ค่ะ
สเปคหนุ่มของน้องดิวเป็นยังไงคะ
ก็แค่ ไม่ต้องหล่อค่ะตัวเล็กๆผอมๆแล้วก็
ค่ะ
พี่ไทย เดี๋ยวก่อน
ใช่เลย
ไม่
พี่
พี่ไม่ตัวเล็กนะ
ไม่ใช่ตัวเล็กแบบนั้นค่ะไม่ใช่ตัวเล็กอย่างนี้ตัวเล็กอย่างนี้
อ๋อ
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 ค่ะก็ขอให้ตามใจดีก็พอ
เรียกว่าแคะ
ขอให้ตามใจดิวก็พอเป็นอันนั้นใช้ได้หมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ใครโสดเนี่ยคะส่งมาเยอะๆค่ะน้องดิวมาเถอะแปลว่าสเปคหนุ่มเป็นยังไงบ้าง
ชอบผู้ชายอารมณ์ดีค่ะ
อารมณ์ดี หัวเราะทั้งวัน
ใช่ขนาดนั้น
ไม่ใช่อันนั้นบ้าใช่ไหมคะ
ก็ชอบผู้ชายอารมณ์ดีค่ะคุยกันรู้เรื่องค่ะ
ผู้ชายอารมณ์ดีคุยกันรู้เรื่อง มาถึงน้องแพรวพี่จะต้องถามว่า สเปคหนุ่มหรือสาวดีจ๊ะ ของแพรวนี่หนุ่มหรือสาวจ๊ะสเปค หนุ่มหรือสาวจ๊ะ
เอารวมๆแล้วกันนะคะไม่บอก
ไม่บอกแพรวบอกรู้สึกกดดัน เอาโดยภาพรวม
ก็ น่ารัก
น่ารักอ่ะ
เป็นกันเอง
เป็นกันเองอ่ะ ผมยาวไหมผมยาว
ผมสั้นยาวผมสั้นก็ได้
อ๋อ
ชัดเลย
ตาโตตาโต
ได้หมดได้หมด
ชัดเลย
ตาโต
ผมเหรอ
ตาโต
แก้มป่อง
แก้ม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มาแอบ
อะไรคะ
คุณ
จ๊ะคุณนะ
อะไร
แอบชอบพี่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม
ค่ะชอบคนน่ารักค่ะ
ชอบคนน่ารักนะคะเราก็รับรู้นะคะสเปคของสาวๆแล้วก็หนุ่มๆไปบนเวทีแล้วนะคะย้ำกันอีกหนึ่งครั้งแล้วกันสำหรับคอนเสิร์ตที่กำลังจะมีวันไหนวันที่เท่าไหร่เปิดจองตั๋วเมื่อไหร่ยังไงคะ
ค่ะเปิดจองตั๋วนะคะวันที่ 7 ตุลาคมนะคะ
ค่ะ
ที่ www.v-booking.com นะคะหรือโทร 029009999 กด 4 นะคะ
อ๋อ
ไปกันเยอะๆนะคะ คอนเสิร์ตจัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะวันที่ 29 ตุลาคมนี้นะคะ
ค่ะไหนใครจะไปเจอมั่งกรี๊ดหน่อยแล้ว ก่อนจะไปเจอแนะนำค่ะมาแวะฟิวเจอร์พาร์คนะคะช้อปปิ้งของไปฝากน้องๆเขาด้วยนะคะที่นี่เรามีให้คุณเลือกค่ะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้ามีทุกอย่างมาที่นี่ one stop shopping ค่ะ
พี่คะบางคนเดินงงๆออกจากบ้านไม่รู้จะไปไหนมาฟิวเจอร์พาร์คค่ะรับรองคุณได้อะไรดีๆกลับบ้านแน่นอน
ไม่ อ๋อ
จบดีจบดี
เก่งมากเอาละค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องๆ AF8 ทุกๆคนเลยนะคะที่มาสร้างสีสันให้กับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแห่งนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ
แต่ยังจะไม่ไปไหนค่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะคะมารับ ของที่ระลึกนะคะจากแฟนๆแฟนคลับโดยเราจะเริ่มจากมุมนี้ก่อนเชิญน้องๆเลยค่ะมาเลยค่ะ
เอามุมนี้ก่อน
มาเลยมุมนี้มุมนี้
โอ้ย
มาหมดเลยค่ะหมดเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ผมอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เอาตรงนี้ก่อน
อ่ะโซนอื่นๆอดใจรอสักครู่เตรียมของให้พร้อมนะคะเดี๋ยวเราจะ move เป็นมุมๆไปนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้ค่ะเวทีแห่งนี้เรายังมีความบันเทิงมามอบให้นะคะจากเกาหลีเลยกับโชว์จัมโชว์2วันเต็มค่ะ เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วนะ อ่ะเอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่ค่ะมุมนี้ ครบหรือยังคะอ่ะครบแล้ว ครบหรือยังเอ่ย